สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาอัปเดตตัวดาบกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ตัวดาบ มาเวลที่ยอนบีนะครับพอดีว่าบังเอิญได้ตี้ประจำ ได้ตี้ประจำ ตี้เนี่ยเป็นตี้ของแฟนช่องนะครับ พอดีว่าผมมา ขอเข้าปาร์ตี้ด้วยเนี่ยตี้ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด7ตัวแล้วมันขาดอยู่ตัวหนึ่งพอดี แล้วพอผมเข้าตี้มาเขาจำชื่อได้นะครับ ก็เป็นของแฟนช่องนี่แหละที่ติดตามช่องอยู่นะครับ ก็พอดีเลยจังหวะดีก็ ผมเล่นตัวดาบมาตัวเดียวพอดี ก็เข้าตี้ครบ8พอดีเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะเวลตี้นี้ไปยาวๆนะครับเดี๋ยวเวลกับ น้องในตี้นี่แหละ เดี๋ยวไปด้วยกัน ตัวดาบก็ตอนนี้ก็ เวลไปเรื่อยๆนะครับตัวดาบไม่ได้เร่งเวลอะไรก็คือ ปล่อยไปตามปกติ นะไม่ได้เร่งเวลมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัวดาบ พวกของอะไรก็ยังเสื้อยังหาไม่ได้นะครับเสื้อแต่ว่า มีติดต่อไปแล้วคนที่เขาจะปล่อยเสื้อ140มีติดต่อเขาเอาไว้แล้วแต่ว่าตอนนี้เขา ยังไม่150น่าจะอีกวัน2วันเขาน่าจะ150พอเขา150เนี่ยเดี๋ยวเขาน่าจะปล่อยเสื้อ140ให้นะครับ นะเดี๋ยวค่อยรอซื้อต่อ ส่วนเซตนี้ก็ใส่ธรรมดาครับบวก6พอนะครับ คืออาชีพดาบมันค่อนข้างถึกเพราะฉะนั้นเซตไม่จำเป็นต้องสูงมากนะครับแค่บวก6ก็ยืนได้ ส่วนอาวุธก็เป็น12ฟูตันอาวุธก็ ใส่ไปนิดนึงนะครับ เพื่อช่วยเร่ง damage ให้ปาร์ตี้นะครับ ใช่ก็คืออาวุธเนี่ยคือทำได้เลยอาวุธถ้าสมมติมีงบก็ทำอาวุธ12ได้เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันช่วยตี้ได้นะครับ มันช่วยให้ตี้เราเก็บเวลได้ไวขึ้นนะครับ ส่วนเซตเนี่ยเราใส่แค่ พอยืนไหว สมมุติถ้าเราเล่นเป็นอาชีพพวกหมอบูพวกดาบพวก กระบี่นินจาอะไรพวกเนี้ยเซตอะไม่จำเป็นต้องบวกสูงมากนะครับ อย่างหมอบูกระดาบเนี่ยถึก ทวนด้วยอีกตัวหนึ่งค่อนข้างถึก แล้วก็กระบี่กับนินจาเนี่ยสองอาชีพนี้มันมีหลบ ธนูด้วย กระบี่นินจาธนูสามอาชีพเนี่ยมันจะมีหลบ เพราะฉะนั้นมันจะยืนง่ายกว่าอาชีพอื่นนะครับของเนี่ยอาจจะไม่ต้องฟูมาก แต่ยังเหมือนดาบกับหมอบูเนี่ยก็จะชิลนิดนึงก็จะใส่บวก6ได้เลย บวก6ได้เลย เซตเนี่ย แต่ถ้าเป็น ธนู กระบี่ อาจจะต้อง อัพไปเป็นบวก8หรือไม่ก็ 7G นะครับ 7G ขึ้นไปก็ถือว่าโอเคก็ยืนได้นะครับ แต่ถามว่าบวก6ได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันก็จะเหนื่อยนิดนึงปั๊มยาเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากสบายก็ 7G ขึ้นไปนะครับก็จะโอเคหน่อย ส่วนเสื้อก็ตามคลาสเลยบวก10นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่าในตี้มีอาชีพอะไรบ้าง ในตี้เนี่ยเดี๋ยวนะน้องเขาเล่นกันกี่คนวะ ผมไม่แน่ใจว่า3ไหม น้องเขาบอกผมแต่ผมจำไม่ได้ว่าเล่นกันกี่คนอะประมาณ3คนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นหมอฮิวนะครับหมอฮิว ก็ประมาณนี้ อันนี้ของสวมใส่เป็นหมอฮิวตัวที่2ก็จะเป็น ดาบนะครับดาบเหมือนกัน อันนี้ก็ดาบเหมือนกันโอเคของก็ประมาณนี้ ส่วนตัวที่3เป็นพินนะครับพิน ก็ประมาณนี้ ตัวที่4ก็จะเป็นนินจานะครับ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะเป็นตี้ที่โอเคเลยแล้วก็ ไม่ค่อยหลุดด้วยตี้นี้ไม่ค่อยหลุด ก็คือยืนกันยาวๆเลยนะครับ ตัวที่5เป็นทวนนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้เซตก็บวก6ได้ ตัวที่6ก็จะเป็นโนโฮนะครับโนโฮ โอเค ตัวที่7เดี๋ยวตัวที่7เป็นหมอฮิวมีหมอฮิว2ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวที่8ก็คือตัวผมนะครับ ก็ดาบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะโอเคถือว่าเป็นตี้ที่โอเคมีโนโฮ1ทวน1ดาบ2นิน1หมอฮิว2แล้วก็พินอีก1นะครับถือว่าโอเคเลยโอเคเลย ก็ จะเวลค่อนข้างสบาย นิดนึงนะครับค่อนข้างสบายเพราะว่ามีหมอ2ตัวแล้วก็มีพินอีก1ก็คือมี sup จ๋าๆเลย3ตัวนะครับแล้วก็เป็น damage อีก5ซึ่งถือว่า โอเคอาจจะไม่ได้เร็วปูดปาร์ตแต่ค่อนข้างยืนสบายนะครับ ค่อนข้างยืนสบายแล้วก็ เน้นความชิลเป็นหลักก็คือเวลก็มอนก็ไม่ได้สูงมาก ประมาณ อยู่ประมาณเซียน4กันเนี่ยก็ รู้สึกว่า จะ140กว่าๆต้นๆนี่แหละ เนี่ย143 142อาจจะอยู่ประมาณนี้แหละ141จะอยู่ไล่ๆกันนะครับ ซึ่งก็เวลมอน150ก็ไม่ได้เร่งมาก แต่เดี๋ยวพอ level up ไปสักหน่อยก็เดี๋ยวอาจจะค่อยเปลี่ยนที่เวล เดี๋ยวค่อยว่ากันรู้สึกจะมีตัวโนโคที่เวลสูงกว่าเพื่อนโนโค146เดี๋ยวผมกะว่า โนโฮสัก149พอโนโฮ up 150แล้วก็เปลี่ยนคลาสเซียน5เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวน่าจะย้ายที่เวลนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมอนมันจะแค่150พอมันแค่150ปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติโนโฮ150ปุ๊บเนี่ยไอมอนเนี่ยมันจะกลายเป็นหัวขาว EXP มันจะ drop ลงมา ซึ่งมันจะทำให้ตี้เนี่ย มันจะช้าลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะดูตัว ที่เวลสูงสุดของตี้เป็นหลักนะครับอย่างโนโฮเนี่ยพอ150ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนที่เวล ตรงนี้มันจะมี150กับ151ก็เดี๋ยวน่าจะเอาแค่150แล้วก็โนเปลี่ยนเซียน5เสร็จก็เดี๋ยวค่อยชวนน้องในตี้ย้ายที่กันนะครับ อย่างตอนนี้ยังไม่ต้องรีบเวลไปก่อนนะครับ ถามว่าถ้าเราไปจุดอื่นที่มันสูงกว่านี้ถามว่าดีกว่าไหมมันดีกว่าครับแต่ว่า คือมันก็ยืนลำบากด้วย เราต้องหาจุดกึ่งกลางหรือจุดพอดีนะครับก็คือยืนแบบไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับยืนแบบสบายๆนิดนึงแต่เวลก็ไม่ได้ช้ามาก อย่างนี้ดีกว่านะครับไปเรื่อยๆดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเร่งนะครับ อีกอย่างมันมีบัฟตี้ 50% ด้วยมันก็ไม่ได้ช้าอยู่แล้วนะครับมันก็ไปเรื่อยๆของมัน ก็ประมาณนี้แต่เปอร์ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้ สร้อยมังกร หมดแล้วก็ เรือเทวะก็หมดด้วยนะครับเปอร์มันก็จะได้น้อยนิดนึง เปอร์มันจะได้น้อยนิดนึง โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ มาอัปเดตประมาณนี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยวมาให้ดู อันนี้คลุม เพิ่งไปแต่งทรงผมมาใหม่นะครับเพิ่งไปแต่งทรงผมมา แต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเลือกคลุมอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะใส่คลุมไหนแล้วมันเข้าอ่ะกับตาม ก็ลองเทสหลายๆคลุม แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าใส่ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวลองดูว่ามีคลุมไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวค่อยเอามาลองนะครับไอ้คลุมนี้ก็น่าลองเนี่ย นักปราชญ์โชซอนนะครับตัวนี้ก็น่าลองเหมือนกันเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยหาซื้อมาลองเทส แล้วก็อีกตัวก็คือชมซากุระชายอันนี้ซื้อมาลองแล้วแต่ว่ารู้สึกว่า ไม่ถูกใจเท่าไหร่ตัวนี้น่าจะยังโอเคกว่าสำหรับผมนะแต่บางคนเขาก็ชอบ ชมซากุระก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่อย่างผมมองว่าชุดคลุมดำนี่ยังโอเคกว่า ใช่ แต่โซซอนเนี่ยอยากลองเหมือนกันเดี๋ยวค่อยหาซื้อมาลองซื้อมา test นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละเดี๋ยวให้ดู ปลานกันนิดนึงปลานก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็อัพไว้ประมาณนี้เลย ใช่ตอนนี้ก็คือถ้าอัพมาก็จะอัพลมคลั่งให้เต็มก่อน นะครับ ก็ไม่มีอะไร ส่วน skill ก็ อัพไปเรื่อยๆนะครับเพราะพิชิตไม่ค่อยพอ ตอนนี้กิจกรรมพยัคฆ์หมดไปแล้วนะครับพอหมดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ พิชิตมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะไม่ได้เยอะมาก แล้วอย่างเนี่ยผมไม่ได้กดยันโยด้วยตอนนี้คือหยุดกดยันโยแล้วนะครับยันโยเนี่ยผมจะกดแค่เดือนแรกที่เล่น ซึ่งมัน รู้สึกว่าผมจะกด10วันไป2ครั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ2ครั้งแล้วก็มันได้แค่20วันพอมันได้20วันหลังจาก20วันมันก็คือหมดแล้วผมก็ขี้เกียจกดเพิ่มละ ค่าพิชิตมันก็เลย ไม่ค่อยพอนะครับไม่ค่อยพอเดี๋ยวต้องรอพิชิตเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยอัพ skill ไปเรื่อยๆนะครับส่วน skill เดี๋ยวนี้คงทิ้งไว้ก่อนเพราะยังไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้ทำอะไร อาจจะมีช่วงนี้ถ้าแบบว่างๆเดี๋ยวอาจจะแวบไปลง war บ้างนะครับเตรียมเก็บเพาะเตรียมเก็บเหรียญเอาไว้เปลี่ยนเซียน5นะครับ ใช่ก็ประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอตัวหมอเนี่ย ตอนนี้ผมย้ายไปเวลอันมี มอน176ก็ถือว่าขึ้นเร็วอยู่ ก็โอเคเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตตี้หมอกันบ้างนะครับตี้หมอเซียน ตี้ผมตอนนี้มันเป็นเซียน5กับเซียน6ผสมกันนะครับเพราะว่า บางคนก็คืออัพเซียน6ขึ้นไปแล้วนะครับ ใช่แต่ตัวหมอผมยังเหลืออีกประมาณเวลนิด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  เกือบจะอัพ159แล้วอีกนิดเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวพออัพ159ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับอาจจะวันหรือ2วันนี้แหละ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้ากับอาชีพหมอบูนะครับโอเคสวัสดีครับผม